สวัสดีค่ะ จิตอาสา รับผิดชอบ น้อมพอเพียง
และนี่คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างของพวกเราค่ะ
Audio Jungle.
Welcome you to บ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา School.
โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา มีนักเรียนทั้งหมด 280 คน
มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 21 คน
สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง ดอกไม้ประจำโรงเรียน ต้นพนมสวรรค์ สีสันแห่งนาดี
โรงเรียนของเรามีพื้นที่ทั้งหมด 54 ไร่ และฟาร์มสคูลกสิกรรมทำกินถิ่นนาดี มีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 10 ฐานการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน
ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ฟาร์มสคูลนำความรู้คู่คุณธรรม
นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องเรียนในศตวรรษที่ 21 นะครับ ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับ ซึ่งโครงการของเราก็ขับเคลื่อนภายใต้ The Story of Rice นะครับ เรื่องราวของข้าวในตำบลนาดีของเรานะครับ ซึ่งนักเรียนก็สนใจนะครับที่จะศึกษาเรื่องข้าว ซึ่งก็แบ่งเป็นทั้งหมดอยู่ 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นการทำ crop rice นะครับ ก็คือการทำข้าวตอก ซึ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่ม Kids Rice นะครับ เป็นการทำข้าวโป่งนะครับ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นข้าวปุ้นซาวว้าวทำน้ำยาขนมจีนกึ่งสำเร็จรูปที่สำหรับใช้ในการทานนะครับ
การทำโครงงานผักไฮโดรโควิดทำให้ได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการทำงาน ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันประยุกต์ใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง สร้างรายได้ระหว่างเรียน ผลผลิตที่นำเสนอได้รับความสนใจจากผู้ที่พบเห็น รสชาติอร่อยเหมาะสำหรับใช้รับประทาน เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน และเป็นการต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลผลิตที่ตนเองทำขึ้น นักเรียนกลุ่มที่เข้าร่วมโครงงานได้รับการยอมรับและสามารถปรับพฤติกรรมตนเองได้ดีขึ้น
พวกเราจะส่งเสริมให้ชุมชนมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ ขออนุญาตนำนักเรียนมาศึกษาดูงานนะครับที่ ศูนย์ ไม้เฟอร์นิเจอร์นะครับกุฎจีนะครับซึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่299หมู่1ตำบลกุฎจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็มาพบกับท่าน ช่างประจำศูนย์การเรียนรู้นะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองด้วยครับ
ครับผม ช่างถิตครับ ช่างถิตเฟอร์นิเจอร์นะครับ แต่ก็ทำ เกี่ยวกับงานช่างนะครับ ได้งานทุกอย่างครับ นอกจากเฟอร์นิเจอร์ไม้ก็เป็นพวกเหล็กพวกงานไฟฟ้างานอะไร ให้คำปรึกษาได้ครับ เกี่ยวกับงานช่างครับผม
ครับสำหรับศูนย์เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะครับก็เป็น จุดของการเรียนรู้ของ บุคคลทั่วไปนะครับ ก็มีทั้ง ไม้ช่างเหล็กนะครับ ช่างเดินสายไฟฟ้านะครับ และก็ ให้คำปรึกษาสำหรับงานช่างต่างๆนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคณะ ผู้ศึกษาดูงานนะครับ ทั้งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คณะ ประชาชนทั่วไปเนาะ
ครับผมครับผม
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางช่างกิจนะครับ ก็ขอให้กิจการก้าวหน้านะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับผม
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยาครับ
วันนี้ผมได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับช่างไม้ที่บ้านกุฎอินทรีครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ วันนี้ผมจะนำความรู้ไปฝึกต่อที่โรงเรียนครับ เพื่อจะไปประกอบอาชีพในอนาคตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามผู้รับผิดชอบโครงการเงินออมเพื่ออนาคตของโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีในการดำเนินงานนะคะ หนึ่งก็คือมีการจัดตั้งคณะกรรมการ ดำเนินงานนะคะ โดยมีคณะคุณครูและนักเรียนเข้าร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นักเรียนจะทำหน้าที่ในการเป็นเจ้าหน้าที่ในการออมเงิน ส่วนคุณครูนั้นจะทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลในการดำเนินงานนะคะ สองนะคะวัตถุประสงค์ในการออมเงินของนักเรียนนะคะหนึ่งก็เพื่อให้นักเรียนรู้จักการวางแผน การใช้จ่ายเงินและมีวินัยในการใช้จ่ายเงินนะคะ 2. เพื่อต่อยอดทักษะการวางแผนและการใช้จ่ายเงินของนักเรียนนะคะ 3. นักเรียนได้ตระหนักถึงการออมเงินและการใช้เงินให้ถูกวิธีค่ะ ค่ะ สรุปผลในการดำเนินงานในปีที่ผ่านมานะคะ มีนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการในการออมเงินเพื่ออนาคต คิดเป็นร้อยละ 80 นะคะ โดยที่คุณครูทำหน้าที่ในการส่งเสริม ให้นักเรียนตระหนักถึงการใช้จ่ายเงินในการออมเงิน และการนำเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกวิธีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในโครงการออมเงิน พวกเราออมเงินคนละ 10 บาทครับ
ทั้งหมดนี้คือสรุปผลการดำเนินงานทั้งหมด ของโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา ขอขอบคุณค่ะ